สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็พบกับอิ๋วนะคะ ที่ช่องอิ๋วสายหมอ channel นะคะ มื้อนี้อิ๋วกลับมานานะคะ ออกมานามาเบิงสวน เพิ่นปลูกผักไว้นะคะ แม่เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิงค่ะ อันนี้ต้นบักทุเรียนนะคะ ลองเอามาปลูกค่ะ เอามาจากศรีสะเกษ กำลังผลัดใบออก นี่นะคะ ก็เป็นดินหม้องคูนขึ้นมาถมขึ้นมาเอามาไว้ถ้าปลูกผักนะคะ หม้องนั้นเราก็ต่อน้ำมาจากแท็งก์น้ำนะคะ เราเฮ็ดโซลาร์เซลล์ค่ะ ก็จะมีบักเขือ บักพริก บักแตง โอ้ย สิล้ม มีบักพริกนะคะ พริก เพิ่นหาแต่ปลูกค่ะ ไปเบิ่งแม่เลาเด็ดผัก จะมีบักพริก บักเขือ บักแข้ง ปลูก
เป็นหัวบ่มันคืองาม
ดินโพนนะคะ เอาดินโพนมาใส่ ถั่ว ปลูกกินเองค่ะ เป็นเกษตร ตรงนั้นก็จะเป็นถ่านนะคะ พ่อเลาเผาเอง เผาถ่าน เตาถ่าน ผักอารมณ์ดี ก็จะเป็นเบี้ยบักพริก เฮ็ดไว้ได้พอได้กินเราเองนะคะ เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่ง มีต้นกะเพรานำนะคะ ถ้ากะเพราบ้านเรามันจั่งแซ่บ กะเพราตลาดมันบ่แซ่บ แดดเราแต่ได้ออกมานะคะ นี่ค่ะบอกเลยว่าแซ่บ พอดีอยู่ได้กลับมาต่างจังหวัดเลยออกมานา เดี๋ยวสิเก็บเมือไว้ท่าผัด หอมมากมากเลยสิบอก อืม แบบนี้แฮ่บแซ่บ กันไก่ กะเพราบ้านเรา อยู่นำตลาดอยู่ในเมืองที่ไปเฮ็ดงานน่ะมันบ่แซ่บ นี่ค่ะก็มีอยู่สามสี่ต้น มีผักหอมบั่ว ทางข้างเลาก็สิปลูกบักแตงนะคะ ก็อ้อมอ้อมไว้ แม่เลากำลังสิริผักไปเฮ็ดขำ คั้นส้ม เบิ่งผักหอมแหน่ค่ะ แป๊ะซะเนาะ ผักชีหอม หืม พริก
ลูกของพวกตัวเอาเมื่อให้เอาไว้บ่ได้ดอกงำลง
มันสิรก มันงามแรงค่ะ มันเป็นดินโพน
มันขึ้นบ่ได้เลยม่วน
ปลูกหัวเดียวเด้อค่ะ นี่มันแตกกอมาแบบนี้ ปลูกหัวเดียว งามแรง คั้นส้มตำเมี่ยง ลิเอาใบผัก จักหน่อยอีกก็สิมาลิค่ะ ถ่ายคลิปให้เบิ่ง นี่ก็จะเป็นเบี้ยบักพริกนะคะ แม่เลาเฮ็ดไว้แล้วเราก็สิเอาปลูกอีกหลังจากที่กู้ผักออก เอาคั้นส้มค่ะ คั้นส้มไปกิน หรือว่าถ้ามันยามลงหนองเนาะ คั้นส้มแล้วก็ตำแจ่วอยู่ข้างหนองสระนะคะ นี่นะคะ ก็จะเฮ็ดโซลาร์เซลล์เอาน้ำไป เฮ็ดใช้น้ำใช้ไฟนะคะ ทางพู้นก็จะเป็นคอกกองเฟือง เนี่ยกองเฟือง แล้วก็เผาถ่านเองค่ะ ให้คนมาเอาลงให้แล้วก็เผาถ่านเอง เฮ็ดใช้ในครัวเรือนซื้อเพิ่นก็กระสอบละร้อยห้าสิบบาท ก็เลยเผาเอง นี่ก็จะเป็นโคกหนองนาที่เฮ็ดไว้นะคะ ฝั่งทางนี้เฮ็ดน้อยเดี๋ยวมีงบสิมาจกอีกค่ะ แต่ทางพู้นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกช่วงแลงๆนะคะ อันนี้มาถ่ายให้เบิ่งก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวอิ๋วสิไปเก็บผักซอยแม่ก่อน คลิป
ลิออก้
สั นๆ
เลี้ยงออกอุ้ยความมันถูกอันนั้น
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ